วันหยุดแบบนี้พาคุณแม่ไปทานอาหารญี่ปุ่น ที่คุ้มที่สุดกับเซนค่ะ ใช่แล้วค่ะ เซนมีไลน์บุฟเฟ่แล้วกับ Zen Grand Premium ค่ะ ในราคาเริ่มต้น เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท กับราคาพรีเมียม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทั้งหมดนี้รวมเครื่องดื่ม refill แล้วนะคะ ทานได้ถึง หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาที และเมนูมีให้เลือกหลากหลายมากเลยค่ะ สลัดอะโวคาโดอันนี้พรีเมียมมาก ๆ เลยค่ะ กุ้งแซลมอนยำซีฟู้ดมาทีไรก็ต้องสั่งค่ะ ซูชิแบบพรีเมียมมีให้เลือกทานเยอะมากเลยค่ะ หม้อร้อนสุกี้หมูก็มีนะคะ ข้าวด้งหน้าปลาไหลญี่ปุ่นและโฟกา น่าทานมากเลยค่ะ ของทอดของทานเล่นก็มีนะคะ ของโปรดอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ โซบะเย็นกับกุ้งเทมปุระ มีอาหารให้เลือกทานเยอะขนาดนี้ ไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นแล้วค่ะสำหรับคนที่ชอบทานเนื้อนะคะ ก็มีวากิวออสเตรเลีย ย่างบนใบโอบะ อันนี้หอมมากเลยค่ะ ถ้าอยากสดอะไรร้อนๆนะคะ ก็มีหม้อร้อนสุกี้หมู อันนี้ก็อร่อย หรือว่าถ้าชอบอะไรเย็นๆอย่างโซบะเย็นเนี่ย ที่นี่เขาก็มีนะคะ แถมอร่อยด้วย เพราะว่ามาทีไรก็สั่งค่ะ รสชาติเข้มข้นอร่อยลงตัวสุดๆเลย กุ้งเทมปุระมาเสิร์ฟร้อนๆเลยค่ะ เอาจริงๆมากินที่นี่นะคะ คุ้มมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบกินอาหารญี่ปุ่นแบบบุฟเฟ่ต์อาหารหลากหลาย แล้วก็วัตถุดิบแบบพรีเมียมนะคะ ขอแนะนำที่เซนเลยค่ะ เยี่ยมสุดๆเลยค่ะ แล้วช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ทาน สี่ คนขึ้นไป ในราคาเริ่มต้น เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะได้รับฟรี Rainbow Crunchy กุ้งเทมปุระแซลมอน ในราคา สองร้อยยี่สิบ บาท เมนู special นี้ไม่ได้อยู่ในไลน์บุฟเฟ่นะคะ แต่เขาให้ฟรี และราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มา สี่ ท่านได้รับฟรี rainbow เทมปุระมากิ ในราคา สองร้อยเก้าสิบห้า บาท โปรโมชั่นนี้นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ค่ะ เมนูพิเศษนี้อร่อยค่ะ เพื่อนๆต้องมาชิม สำหรับใครมาไม่ทันเมนู special นะคะ Zen Grand Premium บุฟเฟ่เขาก็ยังมีขายอยู่ตลอดค่ะ เอาจริงๆ เซนเขาไม่ค่อยเปิดไลน์บุฟเฟ่นะคะ แต่พอมีไลน์บุฟเฟ่แล้วเขาก็เสิร์ฟอาหารทั้งวัตถุดิบ
ของซูชิซาซิมิสไลด์มาเท่ากับ à la carte เลยค่ะ
คุณแม่ทานถูกเมนูชอบมาก เป็นคนที่ชอบทานอาหารบุฟเฟ่กันอยู่แล้วค่ะสองคนแม่ลูก ยิ่งมาที่เซนเนี่ยคุ้มเกินคุ้มจริง ๆ เลยค่ะ วันหยุดยาวแบบนี้พาเพื่อนๆและครอบครัวมาทานบุฟเฟ่ที่เซนกันนะคะ อร่อยและคุ้มค่าจริง ๆ ค่ะ confirm